มาคมทนายความแห่งประเทศไทยเห็นว่ารัฐบาลควรปล่อยให้ประชาชนได้มีการตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบใดและสำคัญที่สุดรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจต้องไม่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่างอันจะทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ความขัดแย้งและนำไปสู่การใช้ความรุนแรงแบบไม่จบสิ้น คมทนายชี้เดี่ยว สิบสาม ไม่ผิดกฎหมายประชาชนมีสิทธิวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยประเด็นเกี่ยวกับการแสดงเดี่ยว สิบสาม ระบุว่าตามที่เกิดประเด็นเกี่ยวกับการแสดงเดี่ยวไมโครโฟน สิบสาม ของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชบางส่วนที่เป็นเป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้มเหลวซึ่งก็มีประชาชนแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอันนำไปสู่ประเด็นที่มีบุคคลอ้างว่าการกระทำของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชไร้เหตุผลให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชนและผิดกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยขอแสดงความคิดเห็นว่าด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อสารความหมายโดยวิธีอื่น การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำไม่ได้ ฉะนั้นการแสดงของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชดังกล่าวเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็น ถ่ายทอดความรู้สึก และเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่ล้มเหลว หาใช่การแสดงข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือการกล่าวหาใส่ร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด อีกทั้งรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรี เป็นบุคคลสาธารณะที่ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนได้ ประกอบกับการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวยังสอดคล้องกับความรู้สึกของประชาชนที่เห็นด้วยส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของประเทศ เจ้าของอำนาจอธิปไตย ตลอดจนเป็นผู้เสียภาษีให้กับรัฐ ถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของรัฐบาลที่ล้มเหลว ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา จึงย่อมมีสิทธิ์ตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเห็นว่ารัฐบาลควรปล่อยให้ประชาชนได้มีการตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบใดและสำคัญที่สุดรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจต้องไม่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่างอันจะทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ความขัดแย้งและนำไปสู่การใช้ความรุนแรงแบบไม่จบสิ้น กรณีดังกล่าวน่าจะเป็นประโยชน์และอุทาหรณ์ให้เห็นว่าความคิดเห็นที่แตกต่างของประชาชนเป็นเรื่องปกติและเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามซึ่งประชาชนเหล่านั้นสามารถอยู่ร่วมกันภายใต้กฎหมายเดียวกันมิได้สร้างความขัดแย้งหรือก่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นในสังคมไทยเพราะเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนั้นเป็นของประชาชนคนไทยทุกคน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น